สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนช่วงบ่ายๆของบาห์เรนนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบนะคะ จะทำผักดอง มีกะหล่ำนะคะ มีกะหล่ำ ก็เลยจะมา ตัดต้นหอม ใบหอมนะ ไปไปดองใส่กับกะหล่ำ ตอนนี้ใบหอมนะคะ ต้นหอมของเราก็เริ่มแก่เนาะ นี่นะคะ ก็เริ่มแก่ อันนี้เป็น เป็นหอมที่เราตัดไปรอบที่แล้วนะ น่าจะประมาณได้สัก สี่วัน อ่า ตรงนี้ได้ประมาณสี่วันนะคะ เขาก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะปลูกเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็จะปลูกเพื่อที่จะทำ ผักดองนะคะ นี่จะจะไปทำผักดอง อันนี้ที่เราปลูก อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ถ้าไม่มีลมนะคะ ต้นเขาใบเขานะคะ ก็จะตั้งตรงขึ้น แต่ถ้ามีลมเนาะ อย่างช่วงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีลมใบก็จะแบบนี้นะคะ นี่เขาจะไม่ไม่ยืดตรงแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้วยตอนนี้นะคะ เขาแก่แล้วเขาก็เริ่มหนักเนาะ เริ่มอาการหนัก เดี๋ยวนี่ออกก่อนนะคะ อันนี้เป็นต้นหอมที่เราแบ่ง ออกมาปลูกเนาะ เพราะจากเมล็ดนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มชูคอขึ้นมาแล้ว ตั้งตรงแล้วนะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบวันนะเนี่ย นี่ค่ะ ถ้าตั้งตรงแบบนี้สวยเนาะ แต่ว่าเขานอนนะคะ ใบเขามันหนักเนาะ มา เดี๋ยวทำการตัดนะคะ ตัดไปทำผักดอง จะไปดองใส่ด้วยกันกับผักกะหล่ำ จะทำผักกะหล่ำดองนะคะ เอาไปคั้นส้มมาแหละ แต่ว่า เห็นต้นหอมเยอะนะ กินไม่ทัน กินไม่หมด ก็เลยเดี๋ยวเอาไปดองใส่ด้วยกันเลย แล้วก็ต่อไปนี้ก็จะปลูกเอาไว้ดองนะคะ มันกินไม่ค่อยทันแล้ว แล้วมันก็เผ็ดมากนะ เผ็ด เผ็ด เผ็ดจริงๆนะ หอมพันธุ์นี้ หอมแขกนะคะ ใบหอมแขกเนี่ยคือเผ็ดมากกว่าหอม หอมบ้านเราอีกนะ ไม่จะว่านะ แล้วแต่ แล้วแต่ว่า คนชอบเนาะ แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนนะคะ แล้วแต่ เรารับรสชาติแบบไหน สำหรับแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบมองว่ามันเผ็ดมาก แต่ถ้าเอาไปทำเมนู แกงเมนูอ่อมนะ อ่อมใส่เครื่องในไก่ อ่อมใส่เครื่องในไก่ ใส่ผักชีลาว อุ๊ย อร่อย <laughs> เพราะใบมันใหญ่เนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้หน้าร้อนเนาะ ผักแม่เจี๊ยบก็โดนแมลงนะคะ โดนหนอน โดนหนอนมากินนะคะ ไม่ได้ฉีดพ่นอะไรปลูก ปล่อยๆนะคะ ปล่อยทิ้งเอาไว้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มีอะไรมาปลูกก็จะถอนทิ้งนะคะ หรือรอใบใหม่แตกออกมาเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะรอดไหม เพราะว่า อ่า หนอนเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาแอบกินตอนกลางคืนเนาะ เราก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูตอนกลางคืนด้วยนะคะ วันหนึ่งอ่ะไม่จะมีเวลามาดูผักนะคะ มีเวลาแค่วันละหนึ่งครั้ง เพราะว่าตัวเล็กเขาโตแล้วเขาก็ไม่ค่อยนอนนะคะ ปล่อยให้อยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยได้ จะมาช่วง ช่วงบ่ายหรือช่วงเช้าที่น้องนอนอยู่ แต่หลังจากที่เขาตื่นแล้วก็ปล่อยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเริ่มดื้อเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ต้นหอม เอาไปทำเมนูอร่อยๆนะคะ แกงอ่อม ทำได้ทุกเมนูละค่ะ กินสด หรือเอาไปทำเป็นผักดอง ตอนนี้ก็โล่ง กระถางนี้แม่เจี๊ยบจะถอนพริกออกนะคะ รื้อออกเนี่ยแม่เจี๊ยบตัดทิ้ง แม่เจี๊ยบตัดทิ้งนะคะ ไม่เอา จะปลูก เพราะว่าแม่เจี๊ยบเพาะต้นกล้าใหม่อยู่ เดี๋ยวจะลงพริก พริกแบบใหม่นะคะ ส่วนต้นมะเขือก็จะ ก็จะบำรุงเอานะคะ อันนี้เป็นมะเขือของไทยเราเนาะ มะเขือยาว มะเขือเปราะ ของไทยพวกนี้ก็ มีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ช่วงลมแรงๆอ่ะ นี่ค่ะ เจอปัญหาเหมือนกันหมดเลย ช่วงลมแรงๆนะคะ เดี๋ยวเราหาอะไรมาบำรุงเอาหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวรอให้ลมเขานิ่งกว่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะมาอีกกี่รอบเนาะ ก็ต้องรอรอก่อนนะคะ ถ้าลมไม่นิ่งเราบำรุง ตอนนี้ก็ บำรุงได้ แต่เดี๋ยวลมมา ก็มีปัญหาอีกเหมือนเดิมนะคะ อืม อันนี้เป็นต้นหอมของเราเนาะ ปลูกแบบใช้เมล็ดนะคะ ต้นหอมแบบปลูก ปลูกแบบใช้เมล็ด ถ้าแยกแบบนี้ก็จะโตช้าเนาะ สิบวันนะคะ หลังจากแยกเนี่ย สิบวันเพิ่งจะ เพิ่งจะตั้งต้นขึ้นมา แต่ก็ดีนะคะ ไม่เป็นไร กินได้ทั้งสองแบบ อันนี้เป็นหอมแบ่ง อันนี้เป็นหอมแขก ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเนาะ อันนี้ปล่อยเอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ยัง ยังไม่ต้องตัด ผักก็พอมีกินเยอะอยู่นะคะ อันนี้ก็เกิดเองนะคะ เกิดเอง กินไม่ทันเหมือนกัน เริ่มโตแล้วนะ ขึ้นช่าย โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามและรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พาเพื่อนมาตัดหอมเฉยๆเนาะ อันนี้เป็น หอมที่เราเก็บมาเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ผักดองได้สองกระปุกนะคะ ผักดองของเราดองเอาไว้กินเนาะ ผักดองนะคะ จากหอมที่เราปลูกเอง เดี๋ยวรอบนี้นะแม่จะจะปลูกเยอะกว่าเดิมนะคะ เอาไว้ทำผักดอง แต่ก่อนก็คิดเมนูไม่ออกนะ ปลูกหอมเยอะๆไม่รู้จะทำเมนูอะไรดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เปลี่ยนใจแล้วแหละ ปลูกไว้ทำผักดองดีกว่าเนาะ เพราะว่าหอมเขาต้นใหญ่นะคะ หอมแขกเนี่ยใบเขาเยอะ ใบเขาใหญ่แล้วก็ใบเยอะด้วย ทำผักดองได้ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นผลผลิตจากสวนของเรานะคะ